กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ
เจริญพร วันนี้เราเจอกันวันที่ <coughs> 5 ก็ตาม กำหนดการ วันนี้เราจะเข้าห้วยแฮด
ครับผม
ไป สถานที่ที่พระคุณหลวงพ่อ จัดไว้ต้อนรับคณะพระธุดงค์โดยเฉพาะ วันนี้18 กิโล
ครับผม
โดยประมาณอาจจะเกินนิดๆอาจจะขาดหน่อยๆ
ครับ แล้วเข้าวัดวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้วันที่
เราออกจากห้วยแฮด คือให้สมเจตนาหลวงพ่อก่อน
ครับผม
หลวงพ่อต้องการทำที่ตรงนั้นเป็นที่ธรณีสงฆ์
ครับ
ไว้ต้อนรับ พระผู้มาในทิศทั้งสี่ ของพวกเราในคณะแรก
คณะแรก
ก็เรียกว่าปฐมบท ห้วยแฮดเนี่ยก็ดี สถานที่ เหมาะสำหรับปักกลด เพราะหลวงพ่อจะสงวนไว้ว่า จะทำสิ่งปลูกสร้างให้น้อย แต่จะให้มากก็คือห้องน้ำ
ครับ
แต่ว่า อยากจะให้ เขาเรียกว่าอะไรพระสงฆ์ให้อยู่แบบ พระป่าจริงๆอยู่แบบ
ครับ
อยู่ตามโคนไม้ ปักกลด ลงเต็นท์อะไรก็ได้ที่มัน สำหรับอยู่ป่าได้ เป็นอีกหนึ่งข้อวัดในธุดงค์13 ข้อ
ครับ
ผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัดผู้ถือสมถะ ถือความอิ่ม สมถะนั่นคืออิ่ม เราไม่ได้อยู่แบบ โหยหา เราไม่ได้อยู่แบบโหยหิว แต่เราอยู่แบบอิ่ม อิ่มในที่นี้คือ สมบัติ จีวร สังกติสบง ผ้าอาศัย กลด ผ้าปูนั่งปูนอน แค่นี้ก็คือสมบัติของพระธุดงค์แล้ว
แล้ว หลังจาก เสร็จงานหลวงพ่อนะครับจะกลับอุดรกับวัด
ใช่ก็คงจะแยกย้ายกันในวันที่8หลังจาก
ที่มีผลกัน
ทำภารกิจตอนเช้า เสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะ แยกย้ายกัน บางองค์บางท่านก็จะไป ธุดงค์ต่อยังมีการธุดงค์ต่ออีกอยู่
ครับ
เขตหนึ่ง เขตของพระครูสุธรรมบัณฑิต
ครับ
ซึ่งจะเดินไปที่พระธาตุพนม แต่ก็จะมาพัก ที่พุทธโมกข์กราบหลวงพ่อฟังรับฟังโอวาท แล้วก็จะขึ้นมาที่ห้วยแฮด ออกจากห้วยแฮดแล้วก็จะเข้า พระธาตุเรนู
ครับ
แล้วก็เข้าธาตุพนม นั่นก็อีกหนึ่งเคสตอนนี้กำลังอบรมกันอยู่
ครับ
แต่เคสนั้นเขา ต้องอบรมพระนวกะ10 วัน
ครับ
แล้วก็จะพาพระนวกะนั่นแหละเดิน
ครับ
พระนวกะคือพระใหม่
ครับ
พระผู้บวชใหม่ยังไม่ได้พรรษา หรือ พระผู้มีพรรษามากๆก็จะเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็จะพาออกเดินธุดงค์
นี่กะว่าจะถึงห้วยแฮดประมาณกี่โมงทำไม
ไม่แห่แต่ก็คงจะ ให้เย็นๆ
เนี่ยประมาณนี้
จะให้ พอไปถึงห้วยแฮดก็ พอปรากฏผักอะไรเสร็จก็ตามฟืนตามไฟ
ครับ
ก็จะพอดี พอดีพอเหมาะ
น่า พอดีพอ แต่ทาง พระอาทิตย์ก็ยังไม่ พบคำเท่าไหร่
ใช่
ได้ พักผ่อนหา ที่ลงปักกดปักเต็นท์
ใช่
ประมาณนี้ นี่เส้นทางที่เราเดินไปนี่คือเราจะเข้าผ่านจังอำเภอพลแก้วไหมครับ
ผ่าน เราจะผ่านบ้านกลางพลนาแก้วบ้าน ปุ่งบ้าน อะไร
อ้อมแก้ว
ไม่
ไปถึงไหน
บ้านปุ่งอ้อมแก้วป่ะ
ครับผมไปถึง อ้อมแก้ว
พอถึงอ้อมแก้วเราก็จะเลี้ยว ตรงไปที่ห้วยแฮดเลย วันนี้ก็ไม่มาก ก็คงจะพอดี พอดีกับการเดิน
เดิน
พอดีกับการเหนื่อย พอดีกับแข้งกับขา
ครับ
เอา ยังไงก็ คำว่าธุดงค์ หรือว่าสมถะ ก็แปลว่าอิ่ม ธุดงค์เนี่ย พระวิภาคเจ้าก็บอกว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่ได้สมาทานธุดงค์ ถือว่าไม่มีกำไร ใครจะอยากมีกำไรก็มา ธุดงค์กัน ธุดงค์น่ะมีสองอย่าง อย่างแรกก็ปฏิบัติอยู่ที่วัด อย่างที่สองก็ สมาทานแล้วออกเดินออกจาริกแสวงบุญ ก็หา ที่สงัดกายสงัดใจ ปีนี้ก็ประมาณสัก12 วัน พอดีพอดี พอดีพอดีแข้งขามันหายเจ็บ <laughs> กำลังจะ ทุกองค์นี่แข็งมาก อย่างหลวงพ่อนอกเนี่ยโอ้ แข็งแล้ว ไม่เจ็บเท้าแล้ว เดินชิวเลย แต่ละองค์ก็รู้สึกว่า เริ่มจะมีเสียง <laughs> เพราะมันไม่เจ็บปวดร่างกายแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็คือการฝึก เราฝึกให้อดให้ทน เราก็จะเป็นบุคคลที่มีความอดทน เราฝึกให้ มักน้อยสันโดษเราก็จะเป็นบุคคลผู้ ไม่มีภัย ในภาษาอีสาน มีภาษิตของอีสานเป็นพยาบทหนึ่งว่า เจ้าผู้นอนในมุ้ง สังมาให้ยุงกัด คอยผู้นอนเปลี่ยวดาย สังบ่มี ยุงตอง บทพยาบทนี้ก็คือว่า คน ที่อยู่ ในที่สุขสบาย มีอะไรป้องกันให้มากมาย แต่ว่ายังมีกิเลส กัดกินหัวใจอยู่
ครับ
กิเลสชื่อว่ายุง แต่ว่าผู้นอนเปลียวดาย สังบ่มียุงต้อง ก็คือ มานอนดินนอนทรายนี่แหละ แต่ว่ากิเลสมันไม่กัดกินหัวใจ อ้อยอ่ะ มันพอดี มันสันโดษ ถึงจะอยู่กลาง ป่ากลางเขาทุ่งนา แต่ว่าเราไม่มีกิเลสคอยกัดกินใจ ไม่มีกิเลสมาคอยสอน แต่ว่า บางองค์บางท่านโอ้อยู่ในห้องแอร์ หน้าวัดก็มีรปภ. ป้องกันแต่สุดท้าย กิเลสมันไม่ได้รับการบำบัด กิเลสไม่ได้รับการขัดออกจากใจ เป็นเหตุ ให้กิเลสกำเริบ กัดกินจนเละเทะ เปียกแฉะเน่าใน แต่ของพวกเราเนี่ย เป็นประเภทหมัดเล็กเหล็กตัน มันแกร่งตั้งอยู่ในหัวใจ อันนี้ ไม่สนใจเลยใครจะหวานแห่หวานทราย ปีนี้ขอเหอะเดิน
ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับเพราะไงว่าอาจารย์พรุ่งนี้ก็ถึง
ใช่ ชาวบ้านเขากลัวผีกันเรากลัวไหม เรามานอนป่าช้ามีผีกวนไหม
ไม่รู้ครับ
แล้วทำไมเขาที่อยู่ในบ้านน่ะผีไปกวนเขาอะ แล้ว ผีที่หนึ่ง อ้าวอันนี้ผัวกวน โอ้ อันนี้
อยู่นี่หลวงพ่อได้ตั้งเขตไว้บ่ครับ
ที่ไหน ออกพรรษาบ่ ออกพรรษาถ้าไม่อำเภอเมืองก่อนก็ ปกติมีนาเราก็บึงลากระโต เป็นแฟนอยากจะเข้าลากระโตกัน คิดถึงนะสิ
หลวงพ่อพาไปแก้อารมณ์
คิดถึงตรงไหนว่าลากระโต มันเหนื่อย ต้อง
นั่นแหละครับ
ไปปีนเขาปีนหินนี่นะ โห จัดไป ถ้าใครไม่กลัวเหนื่อย ใครไม่กลัวเสือ ไปปีแรกมันจะมีเสือดำตัวหนึ่งมากวน โห ใครต้องการน้ำแข็ง ใครต้องการน้ำแข็ง
น้ำยาน้ำแข็งนะครับ
ตอนนี้เอาอะไรไม่ได้ เพราะตอนนี้มันแน่น เอา เจ้าผู้นอน ในมุงสังมาให้ยุงกัด
งานเลี้ยวเนี่ยครับ
หาหมูข่อยนอนเดียวดายสังบ่มีเงินยุงตอง เราจะเอาแบบเดียวดายไม่มียุงกัดใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะไม่เอา นอนในมุ้งแต่ยุงกัดเนี่ยเราไม่เอาใช่ไหมครับ
ครับ
สาธุ